Vlad and Niki.
เย้ ว้าว โอ้มาทำบ้านของเล่นกันเถอะ มันจะต้องสวยมากแน่ๆ วู้บ้านของผมเสร็จแล้ว อือหือ ทาดา วลาดดูนี่สิ ว้าวบ้านสวยจังเลยนะเยี่ยมเลย เปิดประตูนี่บ้านของพี่ไม่ไม่ไม่
Hey, you!
แบร่แบร่แบร่ ฮึม ไม่ไม่นี่บ้านของผมนะ แบร่แบร่แบร่ อ๋อเราทำรถเองก็ได้นี่นะ รถของผมเย้ บาย ดูสินิกกี้นี่รถของพี่เองโห ขอหน่อยมาแลกกันได้ ไม่นะ ฮะบ้านของฉัน นิกกี้ ฮ่า
Hey, you!
โห วลาดและนิกกี้ ฮ่า
ลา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 หา
ฮ่า แม่ครับ
ทำการบ้านหรือยัง
ยังครับ โอ้ อืม ทุกคนดูวิดีโอของเราในแอปวลาดและนิกกี้สิ ดาวน์โหลดได้จาก Apple Store และ Google เลย
Halo. Halo.
Oh, selamat datang di Five Season Hotel. Hmm. Oh, silakan ambil kunci Anda.
Terima kasih.
Uang.
Oh ya.
Okay.
La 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 la. Ah. Oh, wah. Kamarnya kotor. Mm. Permisi, Pak. Tolong bersihkan kamarku.
Panggil aku, tolong.
Hah? Tolong bersihkan kamarku.
Oke.
Hei.
Oke. Hmm. Oh, apa yang terjadi?
Kamarnya kotor. Hah? Hah? Ah, aja.
Ayo bersihkan. Aku berhasil.
Hah. Ah, A C-nya tidak berfungsi. Ini terlalu panas.
Oke. Terima kasih kembali.
Hah?
Uang.
Uang? Hah.
Okay.
Ah? Ah, minibar. Ah? Ah?
What?
Ah? Ah. Di mana coklat? Hmm. Permisi, Pak. Saya lapar.
Panggilan.
Ah. Aku ingin makan.
Makanan, oke. Vlad, kita butuh makanan.
โอ้ฮอทดอกเหรอ โอเคไว้เจอกันนะ โอ้
Masuk.
Room service มาแล้วครับ
Hmm, ah. Oh, di mana makananku?
อุ้ย
Apa? Bayar untuk itu? Ah. Hah? Permisi, Pak. T V tidak berfungsi.
Oke. Musik selesai. Tatap mataku. Katakan apa yang kamu lihat. Surga yang sempurna. Musik selesai. Tolong uangnya.
Hmm? Tolong, tidak ada air. Ah. Pak, tidak ada air.
Ya, Vlad, kita butuh air.
โอ้โอเค ทุกอย่างจะพร้อมแล้ว แก้ท่อตันเรียบร้อยแล้ว
Air datang.
Ah. Ah, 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 tolong, laba-laba di kamar.
Oh. Hmm, di mana laba-laba?
Di sini, tolong.
Ya. Ya, aku berhasil. Ups. Hai uang. Hmm, terima kasih sudah
ของพี่ของผมของพี่ของผมพี่ของผมของพี่ของพี่ของพี่ของผมของพี่ของผมของพี่
อืม
เอ้า Pop It ช็อกโกแลต
หา
ของผมของพี่ของผมของพี่ของผมพี่ของผม
หยุดนะอันนี้ช็อกโกแลตของแม่
ฮึมฮึม
แม่นึกอะไรดีๆออกแล้วมาเล่น challenge Pop It กันเถอะ
เย้
Yes
Pop It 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 ว้าว Pop It ผีเสื้อ อ้าวผ่อนคลายจัง ว้าวผีเสื้อ สามสองหนึ่งไป ว้าว Pop It สุนัข เจ๋ง ตาผมบ้าง ว้าวสัตว์เลี้ยงใหม่ของผม <laughs> รอบถัดไป
อันนี้ของลูกและอันนี้ของลูก
พร้อมกัน อ้าวว้าว เจ๋ง ปริศนาที่แท้จริง ทาดาพี่มีปริศนาชิ้นใหญ่กว่า เตรียมตัวพร้อมไป ว้าวมิกกี้เมาส์ ทาดา เย้ อุ๊ยหนึ่งสองสาม ว้าว Pop It องุ่น ว้าวโอ้เย่ รอบต่อไป ไม่นะ ว้าวไปเลย Among Us Among Us เหมือนกัน เจ๋ง เอ้า เอ้า <laughs> เร็วเข้านิกกี้ สามสองหนึ่งไป ว้าว Pop It ยูนิคอร์น มาเล่นกันเจ๋ง เย้
ฮะฮะ ไม่นะ
วู้ รอบต่อไป ไอศครีม ไอศครีมเย้ อืมอร่อยอ่า รอบต่อไป ว้าว Pop It คัพเค้ก เจ๋ง ว้าวคัพเค้กของจริง อร่อยเลย เปิดเลย เย้ อ้าวเบบี้คริส เตรียมตัวพร้อมไป ว้าว ว้าว อ้า <laughs> อืมช็อกโกแลตไปไหนล่ะ ไม่รู้สิ ลองไปถามแม่ดูกัน ไปเลย ว้าว แม่ครับ เราเล่นเกม Pop It ช็อกโกแลตได้ไหม
ได้อยู่แล้วจ้า
เออฮะ ว้าว อะไร
โอ้ดีมากทำได้ดีเลย ใส่ตู้เย็นไว้ เยี่ยมมาก
วู้ฮู้
โอเคอันนี้เสร็จแล้วอันที่สอง
อ้า ว้าว อร่อยจัง